ประมาณหนึ่งปีก่อน มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นบนดาวอังคาร โล่แม่เหล็กและอากาศรอบๆขยายตัวขึ้นประมาณ สาม เท่าของขนาดปกติ โลกก็เคยประสบกับภาวะลูกโป่งนี้มาก่อนแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันทำให้แมกนีโตสเฟียร์ของเราขยายตัวขึ้นถึง หนึ่งร้อย เท่าของขนาดปกติ และนักวิทยาศาสตร์กำลังบอกว่าโลกอาจเผชิญกับเหตุการณ์นี้อีกครั้งเร็วๆนี้ แต่ในระดับที่ใหญ่กว่า ผลที่ตามมาอาจเลวร้ายกว่ามาก มาดูกันว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น และอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเราถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ยานโคจรมาเวนของนาซาได้รอบดาวอังคารตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ มันเป็นยานอวกาศลำเดียวที่เรามีที่ติดตามทั้งดวงอาทิตย์และดาวอังคาร ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ยานลำนี้ได้แสดงปรากฏการณ์อันน่าตื่นตาตื่นใจบนดาวเคราะห์สีแดง ชั้นบรรยากาศและเกราะแม่เหล็กของดาวอังคารขยายตัวออกไปอย่างกระทันหันเป็นพันกิโลเมตร ตามคำบอกเล่าของนักวิทยาศาสตร์ เหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดและน่าเหลือเชื่อ และยานมาเวนก็อยู่ที่นั่นเพื่อบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์พยายามไขปริศนานี้ เมื่อขุดคุ้ยเหตุการณ์นี้ พวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ ปรากฏว่าการแสดงทางอากาศครั้งนี้มีความเกี่ยวข้องกับลมสุริยะ ลมสุริยะคือกระแสอนุภาคที่พัดมาจากดวงอาทิตย์ มันเป็นกระแสของโปรตอนและอิเล็กตรอนที่ไหลมาจากชั้นบรรยากาศภายนอกของดาวฤกษ์ของเราอย่างต่อเนื่อง อนุภาคที่มีประจุเหล่านี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึง แปดร้อยสี่ กิโลเมตรต่อวินาที โดยเคลื่อนที่ผ่านระบบสุริยะในสถานะพลาสมา ดาวอังคารก็เหมือนกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะของเราที่ต้องรับมือกับลมสุริยะอยู่เสมอ ลองนึกถึงลมสุริยะว่าเป็นลมที่พัดมาจากดวงอาทิตย์ ลมนี้จะพัดพาเกราะแม่เหล็กของดาวอังคาร เรียกว่าแมกนีโตสเฟียร์ และเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ดาวอังคารสูญเสียชั้นบรรยากาศบางส่วนไปในอวกาศ นักวิจัยค้นพบว่าการขยายตัวที่แปลกประหลาดบนดาวอังคารเกิดขึ้นเพราะมีช่องว่างที่หายากอยู่ในนั้น ลมสุริยะที่เคลื่อนที่เร็วจะไล่ตามลมสุริยะที่เคลื่อนที่ช้ากว่า ทำให้ลมสุริยะทั้งสองบีบเข้าหากัน ทำให้เกิดช่องว่างในชั้นบรรยากาศบางส่วนของดาวอังคาร เนื่องจากลมสุริยะบางส่วนหายไป สถานการณ์ที่ไม่ปกตินี้ทำให้แมกนีโตสเฟียร์ของดาวอังคารขยายตัวอย่างรวดเร็ว ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ผ่านวัฏจักรทุกๆ สิบเอ็ด ปี โดยจะกระโดดจากกิจกรรมต่ำหรือ solar minimum ไปเป็นกิจกรรมสูงหรือ solar maximum จากนั้นจะกระโดดกลับ เราสังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด และปัจจุบันเราอยู่ในวัฏจักรที่ ยี่สิบห้า ทั้งหมดนี้เกิดจากสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ในช่วง solar minimum สนามแม่เหล็กจะรุนแรงและเป็นระเบียบ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สนามแม่เหล็กจะอ่อนบางลง ทันใดนั้น กิจกรรมของดวงอาทิตย์ก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดลมสุริยะ ซึ่งดวงอาทิตย์จะพ่นอนุภาคจำนวนมากไปยังดาวเคราะห์ต่างๆ รวมถึงโลกของเราด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลมสุริยะเกือบจะหายไปเป็นเวลา สาม วัน และอาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีก ในครั้งนี้ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าลมสุริยะอาจพัดมาหาเราเร็วและรุนแรงกว่าที่คาดไว้ ดวงอาทิตย์ค่อนข้างมีชีวิตชีวา ปล่อยพลาสมาร้อนแรง ก่อให้เกิดจุดมืดขนาดใหญ่และปลดปล่อยรังสีที่ทรงพลัง และน่าเสียดายที่ปรากฏการณ์ solar maximum ที่กำลังจะมาถึงนี้ทำให้เราตั้งตัวไม่ทัน มีการคาดการณ์ว่าพายุจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะงั้นนักวิทยาศาสตร์จึงไม่ได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี จำนวนจุดมืดบนดวงอาทิตย์ที่สังเกตพบนั้นสูงกว่าที่คาดไว้มาก ดวงอาทิตย์มีจุดมืดสูงสุดในรอบ แปด ปีในปี สองพันยี่สิบสอง และในปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีจุดมืดเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดไว้ถึง สอง เท่า และไม่ใช่แค่จุดมืดเท่านั้น เปลวสุริยะก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ในเดือนมีนาคม พายุแม่เหล็กโลกทำให้ท้องฟ้าสว่างไสวด้วยแสงออโรราที่สดใสทั่วทั้ง สามสิบ รัฐของสหรัฐอเมริกา นับเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า หก ปี ปรากฏการณ์ทางสุริยะที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากขึ้นในช่วงไม่นานมานี้ ตัวอย่างเช่น น้ำตกพลาสมาขนาดยักษ์ กระแสหมุนวนขั้วโลกที่หมุนวนรอบขั้วโลกเหนือของดวงอาทิตย์เป็นเวลาหลายชั่วโมง และพายุทอร์นาโดสุริยะที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนาน สาม วันสูงถึง สิบสี่ เท่าของโลก เนื่องจากเหตุการณ์เหล่านี้ โลกจึงต้องเผชิญกับความเสี่ยงหลายอย่าง พายุสุริยะอาจพัดถล่มโลกของเราซึ่งอาจส่งผลต่อการสื่อสาร ทำลายระบบไฟฟ้า ทำให้เกิดไฟดับ และอาจก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อสิ่งมีชีวิต พายุสุริยะทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกแตกตัวเป็นไอออนได้ ซึ่งจะไปรบกวนสัญญาณวิทยุและระบบ จี พี เอส ภัยพิบัติร้ายแรง เช่นแผ่นดินไหวหรือคลื่นสึนามิ ร่วมกับไฟฟ้าดับ อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายได้ นอกจากนี้ พายุสุริยะที่รุนแรงอาจก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าซึ่งอาจสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน เช่นระบบไฟฟ้าและทางรถไฟ ผู้โดยสารเครื่องบินอาจได้รับรังสีในระดับที่สูงขึ้นระหว่างพายุสุริยะ เป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพวกเขายังไง แต่ยังไงก็ตาม นักบินอวกาศบนยานอวกาศ เช่นสถานีอวกาศนานาชาติอาจเผชิญกับความเสี่ยงที่ร้ายแรงกว่านี้ ภารกิจอวกาศในอนาคตจะต้องคำนึงถึงวัฏจักรของดวงอาทิตย์ด้วย เราไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวที่ตกอยู่ในอันตราย พายุเหล่านี้ขัดขวางรูปแบบการอพยพของสัตว์ต่างๆ เช่นวาฬสีเทา เต่าทะเล และนก สัตว์ที่น่าสงสารเหล่านี้ล้วนอาศัยสนามแม่เหล็กของโลกเพื่อทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญคือมีความเสี่ยงที่ดาวเทียมจะชนกัน บริษัทอวกาศเชิงพาณิชย์มักเน้นการปล่อยดาวเทียมอย่างรวดเร็วแทนที่จะเน้นความปลอดภัย เพราะงั้นพวกเขาจึงมักจะมองข้ามผลกระทบของสภาพอากาศในอวกาศ ในช่วงพายุสุริยะ ชั้นบรรยากาศชั้นบนที่แตกตัวเป็นไอออนจะเพิ่มแรงต้านของดาวเทียมที่โคจรรอบโลก ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ดาวเทียมอาจหลุดออกจากวงโคจรและพุ่งชนโลกได้ พายุสุริยะที่น่ากลัวที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับเราคือปรากฏการณ์คาริงตัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า โลกได้เผชิญกับพายุแม่เหล็กโลกที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมา ท้องฟ้าสว่างไสวด้วยแสงออโรราที่สดใส มองเห็นได้จากขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ไปจนถึงสถานที่ต่างๆ เช่นคิวบาและญี่ปุ่น ปรากฏการณ์ดังกล่าวมีความสว่างจ้ามาก จนคนงานเหมืองทองในสหรัฐอเมริกาตื่นขึ้นมาโดยคิดว่าเป็นเวลาเช้าแล้ว มันเกิดจากเปลวสุริยะขนาดใหญ่ แสงเหนือนั้นช่างน่าตื่นตาตื่นใจ แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นมากกว่าแค่สิ่งที่มองเห็น ทำให้เกิดการหยุดชะงักของระบบโทรเลขทั่วทั้งยุโรปและอเมริกาเหนือ เสาโทรเลขเกิดจากประกายไฟ พนักงานรับโทรเลขถูกไฟฟ้าช็อต และการสนทนาก็เกิดขึ้นโดยใช้กระแสไฟฟ้าจากแสงเหนือแทนแบตเตอรี่ พายุลักษณะเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นอย่างน้อย สาม ครั้งในประวัติศาสตร์ ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบที่เลวร้ายแบบเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าค่าใช้จ่ายจากเหตุการณ์ดังกล่าวในปัจจุบัน อาจสูงถึง หกแสนล้านถึง สองจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียว นักวิจัยยังคงศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์และข้อมูลแกนน้ำแข็งเพื่อทำความเข้าใจ และเตรียมพร้อมสำหรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากพายุสุริยะในอนาคต พฤติกรรมของดวงอาทิตย์นั้นคาดเดาได้ยาก แต่นี่แสดงให้เห็นว่าเราจำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องนี้ในเชิงลึกมากขึ้น โอกาสที่พายุลูกใหม่นี้จะเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันกับพายุสุริยะที่รุนแรงอย่างเหตุการณ์คาริงตันนั้นมีน้อยมาก นอกจากนี้ถ้าเราใช้เวลาในการเตรียมตัว ก็อาจจะไม่มีใครสังเกตเห็นด้วยซ้ำ โดยปกติแล้วการเตรียมตัวจะเกี่ยวข้องกับการปรับวิถีของดาวเทียม ห้ามเครื่องบินบินขึ้น และการหาโครงสร้างพื้นฐานที่มีความเสี่ยง ในระหว่างนี้เรายังคงสำรวจดาวอังคารต่อไป ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารแตกต่างจากของเรา ชั้นบรรยากาศของเรามีอากาศที่หายใจได้ ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบด้วยไนโตรเจน ออกซิเจน และก๊าซอื่นๆอีกมากมาย ในขณะเดียวกัน ดาวอังคารมีระดับ ซี โอ ทู สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์บนโลกมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บนดาวอังคารก็มีปริมาณถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของชั้นบรรยากาศทั้งหมด นอกจากนี้ชั้นบรรยากาศของโลกมีความหนาแน่นมากกว่าชั้นบรรยากาศของดาวอังคารถึง หนึ่งร้อย เท่า แม้ว่าดาวอังคารจะมีขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของโลก แต่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารก็เป็นเพียงขนนกเมื่อเทียบกับอากาศของเรา แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรก เมื่อนานมาแล้ว ดาวอังคารอาจมีรูปร่างคล้ายโลก เรารู้ดีว่าดาวอังคารมีน้ำแน่ๆ และบางทีอาจมีพืชอยู่ด้วย ถ้าเราเติมน้ำลงบนดาวอังคารตอนนี้ พืชอาจเติบโตบนนั้นได้ เมื่อนานมาแล้ว ดาวอังคารเคยประสบกับภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ ซึ่งบ่งชี้ว่าดาวอังคารมีชั้นบรรยากาศหนาทึบ และอาจมีมหาสมุทรขนาดยักษ์ด้วย เราไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวอังคาร แต่มีทฤษฎีอยู่บ้าง เช่นดาวอังคารมีสนามแม่เหล็ก แต่แรงแม่เหล็กอ่อนมาก เพราะงั้นลมสุริยะอาจพัดชั้นบรรยากาศของดาวอังคารออกไป ในท้ายที่สุด ดาวอังคารก็กลายเป็นดาวเคราะห์สีแดงที่เย็นเยือกและเต็มไปด้วยฝุ่นอย่างที่เรารู้จักในปัจจุบัน ยานสำรวจ Perseverance ของ NASA ฉลองครบรอบ หนึ่งพัน วันบนดาวอังคารด้วยการค้นพบอันน่าทึ่งมากมาย ยานสำรวจได้เดินทางผ่านแม่น้ำและระบบทะเลสาบโบราณบนดาวอังคาร และได้เก็บตัวอย่างอันล้ำค่าจำนวน ยี่สิบสาม ตัวอย่างระหว่างการเดินทาง ตัวอย่างทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราไขปริศนาประวัติศาสตร์และความลึกลับทางธรณีวิทยาของดาวอังคารได้ เหตุการณ์และสภาวะที่รุนแรงนั้นน่ากลัว แต่ก็มีประโยชน์ในแง่ที่ช่วยให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะของเราได้มากขึ้น โชคดีที่ยานมาเวนได้รับการออกแบบมาให้แข็งแกร่งและเตรียมพร้อมรับมือกับพายุสุริยะที่รุนแรงได้ เพราะงั้นตอนนี้เราจึงค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวอังคารในช่วงที่มันถูกลอกเปลือกป้องกันออกไปได้